คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าตอนนี้ราคาน้ำมันในตลาดโลกจะลดลงแต่ว่าราคาดีเซลในไทยไม่ได้ลดตามนะครับเนื่องจากกองทุนน้ำมันตอนนี้เนี่ยติดลบมากกว่าหนึ่งแสนล้านบาทแล้วดีเซลจะยังตรึงไม่เกินสามสิบห้าบาทต่อลิตรไปอีกหนึ่งสัปดาห์แต่ว่าวันพรุ่งนี้ใครที่ใช้เบนซินและแก๊สโซฮอล์มีข่าวดีครับเพราะว่าจะลดลง สี่สิบถึงหกสิบ สตางค์ครับ คณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่ากบน.เคาะนะครับให้ตรึงราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลที่ลิตรละ สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์ต่อไปอีกหนึ่งสัปดาห์หรือว่าจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ถือเป็นการตรึงราคาต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่หกเพื่อลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชน ล่าสุดกองทุนน้ำมันยังคงติดลบรวมกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ดีเซลนี่ยังต้องจ่ายเท่าเดิมนะครับแต่ว่าคนที่ใช้น้ำมันกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอล์อย่าเพิ่งเลี้ยวเข้าปั๊มคืนนี้ครับอั้นไว้ก่อนคุณผู้ชมเพราะว่าพรุ่งนี้ตีห้าเป็นต้นไปปตท.และบางจากจะปรับราคาขายปลีกลงอีกโดยเบนซินและแก๊สโซฮอล์ทุกชนิดจะลดลงหกสิบสตางค์ต่อลิตรส่วน อี แปดสิบห้า จะลดลงสี่สิบสตางค์ต่อลิตรนะครับ